Mobile Legends!
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนคอมโบมีอาเนาะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
จะมาสอนในคลิปของผมเอง
Smash them!
อย่างที่ทุกคนรู้ๆก็มีอามันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้น อย่างการคอมโบอะไรเงี้ย มันก็มีแต่พื้นฐานเลย มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก คลิปนี้มันอาจจะสั้นนิดหน่อยนะ
The moonlight spares no mercy to the foes of Azria.
เพราะ มันไม่มี อะไรจริงๆอ่ะ อย่างที่ทุกคนรู้ๆว่าถ้ามีอาตีครบห้า stack อ่ะ มันจะตีได้สองครั้งอ่ะ เหมือนตัวคลินเลย ถ้า
The forest might burn, the moon may be dark, but our hope outlives everything.
อย่างคลิน มันใช้ skill และตีนะ เห็นไหม อย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็จะมีรางเงี้ยของมัน ถ้าอย่างกด skill หนึ่งปั๊บ ก็จะ นี่นะ มันก็ จะเพิ่มเสริมการโจมตีเหมือนไอริสเหมือน
My aim is true.
เอ่อ เหมือนตัวอะไรนะ เอ่อคิดก่อนขอผมขอคิดแป๊บนึง
The way of the hunter. Moderate,
เหมือนเทลอนาร์อะ
respectful,
ที่มันใช้ skill แล้วมันก็จะตีแรงขึ้น
and sincere. And precise.
แล้วก็ skill สองของมีอาจะเป็นการยิงธนูขึ้นบนฟ้า แล้วยับยั้งศัตรูไม่ให้ใช้ skill วิ่งได้ หรือจะพูดง่ายๆว่าดึงขานั่นแหละ ก็จะไม่สามารถเดินได้
Watch your back.
ดูนะ ปั๊บ ก็จะไม่สามารถเดินได้เนาะ
On every corner of the forest.
ต่อไปก็จะเป็น ulti ของมีอาเนาะ ulti ของมีอาจะเป็นการช้าล้าง
You can't run from my arrow.
พูด ง่ายๆว่าก็คือการ wind walk นะ หายตัว หายตัวแล้วก็ช้าล้างไปด้วย เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วิ ต่อไปเราเข้ามาอยู่ในเซตไอ เทมของมีอาเนาะ
The moon impartially sheds her gray understated.
อ่า ทุกคนก็ต้องซื้อตามนี้เลย มันเพราะมันไม่มีอะไรเลย เพราะมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ เพราะมันไม่ เพราะมันไม่ เอ่อ อะไร เพราะมันไม่มีอะไรแปลกเลย ก็ซื้อตามนี้เลยนะ รองเท้าว่องไว เสียงสายลมนักรบวิปลาส
Wise choice.
กรงเล็บแห่งอาร์ส
A gift from the great forest.
วายุพิภพ แล้วก็ปีศาจคำราม หรือจะ
Elves won't give in,
เปลี่ยน เปลี่ยนอันนี้ออกก็ได้
no matter how much more suffering we'll go through.
เปลี่ยนวายุพิภพ หรือเสียงสายลมเนี่ย แล้วมาซื้อ ปืนทำลายล้างเอาแทนก็ได้ ถ้าอยากได้ระยะโจมตี
The moonlight spares no mercy to the foes of Azria.
ไกลๆใครชอบตีไกลก็ซื้อแบบนี้เลย ตามนี้เลยนะ เซตไอเทมเนาะ ต่อมา
You can't run from my arrow.
เกี่ยว กับการคอมโบของมีอาเนาะ อย่าง อย่างที่ทุกคนยังไม่รู้อ่ะ ulti ของมีอาสามารถเพิ่ม stack ได้
My watch when the moon is shrouded in darkness.
อย่างถ้าเราไม่อยาก ใช้แล้วว่า ใช้ skill อ่ะแบบดักพุ่มในเงี้ย เราดักพุ่มในเงี้ยแล้วอยากให้ stack มันเต็มอ่ะก็
The forest might burn.
กด ulti
May the moon forever shine upon us.
skill หนึ่งเห็นไหมพอหายตัวเสร็จ หรือถ้าเราจะใช้แบบอย่างนี้ก็ได้ หายตัวปุ๊บ
Fade into the moonlight.
ตี มันก็จะเพิ่ม stack ก็ได้ ก็ประมาณนี้เนาะมีอาเนาะ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ <laughs> ก็เลย ไม่ผมก็เลยไม่ได้อธิบายอะไรมาก
The way of the hunter. Moderate,
มันมีแค่นี้จริงๆ
respectful, and sincere.